เนี่ยจะมีหลวงปู่เสาหลวงปู่สวงนะครับ วันนี้ก็ยังได้รับเกียรติจากท่านสสอุเล่นะครับท่านปีวัฒน์พันสายเชื้อ แล้วก็จะมีท่านนรินทร์พันสายเชื้อนะครับรองนายกการบริหารส่วนจังหวัดยโสธร นะครับมาร่วมกันทำบุญ มาร่วมทำบุญตักบาตรแล้วก็จะแจกจ่ายวัตถุมงคลด้วย ท่านชูศักดิ์ตรีสารนะครับก็จะร่วมแจกวัตถุมงคลด้วยนะครับ หลังจากที่ พระคุณเจ้าประน้ำพระพุทธมนต์นะครับพระราชรัตนกวีได้ประน้ำพระพุทธมนต์เสร็จแล้วก็จะได้ นะครับเรียนเชิญท่านผู้ว่าราชการจังหวัดยโสธรนำคณะผู้บริหาร ทางด้านทิศใต้ พระคุณเจ้าแต่ละวัดนะครับขอความเมตตากับลูกหลานชาวยโสธรนะครับหากท่านเดินสุดแถวแล้วขอความเมตตาได้ย้อนกลับมาอีกหนึ่งรอบนะครับขอความเมตตาพระคุณเจ้าแต่ละวัดนะครับได้เดินย้อนกลับนะครับรับบิณฑบาต พระคุณเจ้ามีเยอะนะครับคุณเจ้ามีเยอะก็จะ ใช้วิธีเดินวนรอบเมืองเก่าเลยนะครับเพราะฉะนั้น ท่านจะรอนิดนึงนะครับตอนนี้พระคุณเจ้ากำลังมีอีกสายหนึ่งครับเดินมาเพื่อรับบิณฑบาตจากพี่น้องประชาชนเพราะฉะนั้นท่านอยู่ที่เดิมนะครับให้ท่านอยู่ที่เดิม อย่าลืมนะครับวันที่ 7 มกราคม วันที่ 7 มกราคมขอเชิญชวนพี่น้องประชาชนชมการแสดงกายกรรมการกุศลคณะเผยเยี่ยนจากสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนจีนเป็นการแสดงกายกรรมการกุศลนะครับวันที่ 7 มกราคมที่สวนสาธารณะกรุงน้อยกรุงใหญ่ดี
เดี๋ยวไปดู YouTube เย็นนี้นะลูกนะ ทั่วโลกเลยลูกทั่วโลกเลย
เริ่มตั้งแต่เวลา 11 นาฬิกาเป็นต้นไปนะครับขอเรียนเชิญนะครับท่านได้รับชมการแสดงกายกรรม คณะเฟยเยี่ยนนะครับ จากเมืองจีนนะครับเราจะได้ชมกันในวันที่ 7 มกราคมที่โรงน้อยคนใหญ่เมืองจีนนะครับ เดี๋ยวนะครับ ฝากทางมูลนิธินะครับฝากทางด้านสามบีตอนนี้นะครับพระครูอนุรักษ์วรดิตนะครับกำลังนำพระภิกษุสามเณรรับบิณฑบาตนะพี่น้องประชาชนอยู่นะครับ
สวัสดีครับ
สำหรับการทำบุญตักบาตรย้อนยุคนะครับ เทศบาลเมืองเราจะทำบุญตักบาตรย้อนยุคย่านเมืองเก่านะครับในวันสำคัญสำคัญทางศาสนาจังหวัดยโสธรก็ถือว่าเป็นการส่งเสริมกิจกรรมการท่องเที่ยวของจังหวัดยโสธร ตัวอาคารบ้านเรือนนะครับที่อยู่ในสภาพคงเดิมนะครับก็คงจะได้มีการส่งเสริมการท่องเที่ยวไม่แพ้กับอำเภอเชียงกิจการ แม่ค้านะครับมาจำหน่ายนะครับสินค้าแบบแบกดีนะครับ ทุกๆนะครับวันศุกร์นะครับทุกๆวันศุกร์ เร็วๆนี้นะครับก็จะมีการ ว่าเทศบาลเมืองนะครับก็ชวนกับบ้านต่างๆนะครับที่ท่านใดที่สนใจจะมาจำหน่ายสินค้านะครับเปิดให้พ่อค้าแม่ค้านะครับได้มาขายสินค้าฟรีนะครับโดยไม่เสียค่าใช้จ่าย เปิดให้พ่อค้าแม่ค้านะครับมาขายของที่พี่น้องประชาชนได้มาซื้อ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ตามหัวเย่นะ
เนี่ย
ขอติหน่อย ในฐานะเพื่อน ไม่ดูใจก็รู้อยู่
ครับ ดีครับ
เมืองนะครับที่แท่นเลยนะครับ ท่านผู้ว่าท่านรองผู้ว่าท่านสสท่านนายกท่านหัวหน้าส่วนเพิ่นจะแจกวัตถุมงคลนะครับตอนนี้ เจ้าหน้าที่เตรียมวัตถุมงคลนะครับขอเชิญที่หน้าศาลเจ้าพ่อหลักเมืองเลยนะครับ ร้านค้าไหนครับ มีถุงปุ๋ยก็ได้ครับถุงใหญ่ๆ อาจารย์ มาเอาถุงผีนะ เจ้าหน้าที่ เอ๊ะนี่ถุงครับ เพิ่นเอาถุงมาให้อีกแล้วเนี่ยเอานี่ถุงเนี่ยนี่ถุง เอาใส่ถุงเลย ไป ตอนนี้ท่านผู้ว่า ท่านรองผู้ว่าท่านสสท่านนายกแจกวัตถุมงคล
นั่งอยู่กับมีผมมาหาดอก ร่ำรวยร่ำรวยดีแม่งรวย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 
อาจารย์เดี๋ยว นิมนต์ ผู้อันวัดใต้กราบนิมนต์ทั้งนี้เลยครับไม่ผิดเลยครับ ไปปูครับม้วนทั้งนี้เลยจะได้ย่างไปทั้งพี่ครับ นี่แหละครับไปทั้งพี่เลยครับไปนี่ ครับ พระพุทธมนต์อยู่เด้อครับแจกวัตถุมงคลอยู่ปูครับไปดีแล้วครับตรงเลยครับ โอ้โหครับปีนี้มากัน เยอะแยะนะครับมากันเยอะมากครับทางเทศบาลเมืองยโสธรจังหวัดยโสธรก็จะได้ประสานพระคุณเจ้า นะครับเพิ่มขึ้นแล้วเพราะตอนนี้ มีญาติโยม นะครับสนใจที่จะทำ ตอนนี้ท่านยกเกียงไก่กระแจกโยม ปานาพระพุทธมนต์เสร็จแล้ว นะครับรับวัตถุด้วย เชิญเลยนะครับเชิญญาติโยมลูกหลานพี่น้องชาวยโสธรทุกท่านนะครับตอนนี้ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดยโสธรท่านชูศักดิ์ตรีสารรองว่า ครับ ผู้ใดตักบาตรมาแล้วพระคุณเจ้าเพิ่นก็รับบิณฑบาตอยู่แล้วก็ รับเทศบาลเมืองยโสธร นะครับ เรียนเชิญเลยนะครับเรียนเชิญครับขอบคุณทุกภาคส่วน นะครับอย่าลืมวันที่ 7 มกราคมชมกายกรรมเฟยเยี่ยน ครับจากสาธารณรอบแรกบ่าย 3 โมง รอบที่ 2 6 โมงเย็นนะเล่น2 รอบนะ ตำบล รับของที่ระลึกก็ขอเรียนเชิญได้นะครับ รองเท้าลูกผู้ไหนนะรองเท้าลูกผู้ไหนรถสีชมพู รองเท้าแตะ เด็กสีชมพูนะครับ โอ้มารับเลยนะครับ
ดีใจนะคะท่านผู้ว่าได้อยู่ที่ยโสธรอีกดีใจค่ะ ชอบท่านผู้ว่าด้วยนะคะ
ในช่วงปีใหม่ที่จะมาถึงนี้ ผมขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายคุณสัตว์น้อย ตลอดจนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ในจังหวัดยโสธรของเราอันมีพระธาตุพนม และพระพุทธศาสนา ทุกใหม่ก็ขอให้ทั้งสองก้าวผ่านมาประสบความสำเร็จทุกสิ่งทุกประการตลอดปี 2555 และตลอดไปครับ ขอเจริญพรญาติโยมที่จะถึงมาช่วงปีใหม่จริงๆ หรือเริ่มปีใหม่แล้วก็ขอให้ทุกคนที่เป็นคนไทยโดยเฉพาะอยู่ใต้ร่มพระบารมีขององค์พระบาทสมเด็จพระบรมชนก ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระอริยพระสงฆ์พระเถรานุเถระทั้งหลายตามวัดวาต่างๆท่านภิกษุยโสธ ทุกรูปขออวยพรให้ญาติโยมพี่น้องลูกหลานทุกคนมีความสุขความเจริญมีความสุขกายสุขใจปราศจากทุกโศกโรคภัยที่มีความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีก็หมายถึงว่ารักษาสุขภาพกายให้ดีสุขภาพจิตให้ดีโดยเฉพาะปีนี้กระทรวงวัฒนธรรมกรมการศาสนาก็มีนโยบายให้เราชาวพุทธทุกคนได้ทำบุญครั้งยิ่งใหญ่ในชีวิตสร้างระเบียบชีวิตด้วยการสวดมนต์ข้ามปีหรือปฏิบัติธรรมข้ามปีโดยเริ่มต้นแต่ค่ำคืนของวันที่ 31 ธันวาคมพุทธศักราชเป็นหน้าที่ของเราทุกๆคนเพราะฉะนั้นจึงขอฝากธรรมะมาทางสถานีวิทยุสถานีโทรทัศน์ที่ญาติโยมทั้งหลายพอรับฟังได้ดูได้ฟังแล้วเอาไปเป็นข้อคิดคือสร้างระเบียบชีวิตของตนให้ดีงามโดยเฉพาะให้ทุกคนมีศีล
ในวาระพิธีขึ้นปีใหม่นี้อาตมาภาพขอ
คนเยอะนะครับ
หนึ่ง สอง